แล้วเด็กๆช่วยพยูนด้วย
ซุปเปอร์ฟันน้ำนมที่จะมาช่วยพยูนยินดีในวันนี้ จะต้องผ่านประตูทะลุมิติ มาดูกันว่าเป็นใคร หนูนา หนูนาวิ่ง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 แล้วก็เดินทรงตัวอย่างระมัดระวัง เจอขยะปุ๊บก็เก็บขยะขึ้นมา อันนี้ก็เป็นถุงใส่ขนมนะ ไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆเก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน ดีมาก เรียบร้อยแล้วก็เดินทรงตัวต่อไป ค่อยๆเดินนะจ๊ะหนูนา ดีมาก มีเทคนิคในการเดินทรงตัวได้ดี เอาละคราวนี้ก็มาเข้าสู่ด่านเลเซอร์ ด่านนี้จะต้องยกขาสูงๆก้มต่ำๆนะหนูนา ไม่งั้นเราจะโดนเลเซอร์นะ เจอขยะปุ๊บก็ต้องเก็บขยะขึ้นมา อันนี้ก็เป็นขวดโลชั่นนะ ก้มต่ำๆหนูนา ดีมากดีมาก โอ้โห ไม่โดนเลเซอร์เลยจ้า อีกนิดนึงก้มอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้ยเจ็บไหมเนี่ย มาเข้าสู่ด่านที่ต้องใช้พลังมือในการขุด หาขยะเจอแล้วจ้า อันนี้ก็เป็น แครอท เอาละเก็บแครอทใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะหนูนา แล้วก็รีบเข้าสู่อุโมงค์จะเข้าอุโมงค์ไหนจ้าหนูนา เป้าหมายคืออุโมงค์สีม่วง แล้วก็ต้องหาขยะ เจอแล้วโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย เข็มฉีดยา ระวังด้วยนะจ๊ะ เก็บขยะออกมาแล้วก็หาทางออกให้เจอหนูนา นั่นแหละ ก้มต่ำไว้ก้มต่ำไว้ ใช่ใช่อีกนิดเดียวก็จะออกได้แล้ว ออกมาแล้วจ้ามาดูกันว่าหนูนาจะทิ้งขยะถูกถังหรือเปล่านะ จะทิ้งอะไรดีนะ จะทิ้งอะไรดี แครอททิ้งลงถังขยะเปียกเก่งมากเลย ทิ้งอะไรดีนะทิ้งอะไรดี ถุงใส่ขนมทิ้งลงถังขยะทั่วไปเก่งมากทิ้งอะไรดีนะ เข็มฉีดยาเป็นขยะอันตรายและนี่ก็เป็นขวดโลชั่นทิ้งลงในถังขยะรีไซเคิล วิ่ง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 กระโดดปุ๊บ โอ้โห เทคตัวกระโดด เก่งมาก แล้วก็คลานคลานคลาน เป็นการทรงตัวที่ดีมาก อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฮึบ เก่งจังเลยหนูนา นั่นแหละ ค่อยๆใช้พลังมือของเรา ดึงอวนออกมา อีกนิดเดียวหนูนาอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวยินดีก็สามารถลงทะเลได้แล้ว น่ารักจริงๆเลยหนูนา ยินดีน่าจะดีใจนะเนี่ย เอาละค่อยๆดึงอวนออกจากตัวยินดี ดีมาก มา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 เรามาช่วยกันส่งยินดีลงทะเลนะ อึบอึบอึบเย้ ภารกิจสำเร็จแล้วก็รับไปเลยเหรียญกล้าหาญ ขอบคุณมากๆหนูนา